น้องเกลโชว์สเต็ปเต้นเพลงเมร่อนส่ายเอวจนล้มคะมำแต่ไม่เคยหวั่น เสิร์ฟความน่ารักเต้นดุกดิกให้ได้ตกหลุมรักจนหาทางขึ้นไม่ได้อีกแล้วล่ะค่ะสำหรับน้องเกลลูกสาวคนเล็กของซุปตาสาวชมพู่อารยาและน็อตวิศรุตที่มักจะมีคลิปน่ารักน่ารักมาให้ดูอยู่เสมอ ล่าสุดในอินสตาแกรมของโพลิพัทจัดให้ก็ได้เผยคลิปขณะที่น้องเกลกำลังจอยกับการเต้นเพลงสุดฮิตเมร่อนอย่างสนุกสนานพร้อมเขียนแคปชั่นกลับมาเวทีของเราค่ะสามแซบ ซึ่งถึงแม้น้องเกลนั้นจะล้มลุกคลุกคลานหน้าคะมำอยู่บ้างแต่ก็ไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคต่อการเต้นเลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งงานนี้นอกจากแฟนๆนั้นจะเข้ามากระหน่ำไลค์กันแบบรัวๆแล้วหลายคนนั้นก็ยังคอมเมนต์ถึงชุดเดรสยาวที่น้องเกลนั้นใส่เรียกได้ว่าทั้งน่ารักและก็สดใสสมกับเป็นลูกของแม่ชมจริงๆเลยล่ะค่ะ ดุกดิกน่ารักสดใสที่สุดเลยล่ะค่ะหนูเกลและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ